ทำเสียง อันไหนของใครนะหม่ามี๊ลืมแล้ว
อันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้
เอ้าแยกย้ายกันเหรอลูก <laughs> ถ่ายผม นี่อันนี้ฝีมือใคร นี่ ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยดูเขาทำหน้าดูเขาทำหน้าอร่อยเดี๋ยวทำหน้าอร่อยให้พ่อดูอีกทีนี้อร่อยไหมน้ำส้มอร่อยไหมคะ
ไหน <laughs>
น้ำส้มอร่อยไหมคะยา น้ำส้มอร่อยไหมคะ
อร่อย
ฮะ อร่อยเหรอ มือเปียกมือเปียกเดี๋ยวมีเอาผ้ามาเช็ดให้ นี่แขนเปียกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเหนียวเหนียวเลยนะต้องรีบเช็ดค่ะ
หืม
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
ก็บอกว่าทรงผมนี้พี่ฟ้าทำให้แน่ๆเลยพี่ฟ้ากลับมาแล้วเหรอคะอ่า
เดี๋ยว
ป้านุชจ้ะป้านุช
อ้าว
มนุษย์ทำมนุษย์ก็ทำผมเก่งนะ
ป้านุชเนี่ยถักเปียเก่งกว่าพี่ฟ้าเยอะเลยนะจะบอกให้
เสียงใครเนี่ยเสียงป้าที่ไหน
เสียงสวรรค์
เสียงแล้วอ้าง
เสียงสวรรค์จากซาตาน
ไม่ได้เลย
อะไร
ป้านุชเขาแบบมือเธอจะรู้ว่าเขาถักเปีย
ว่าหนูเห็นผม
เอาอีกเหรอ
แล้วพี่บีมไลฟ์หนูกินแล้วเดี๋ยวทุกคนต้องคิดว่าพี่ฟ้ากลับมาแล้วแน่เลย
หมดแล้วสิ
เนี่ยทุกคนบอกทรงผมนี้พี่ฟ้ามาแล้วแน่เลย
พี่ ป้านุชสามารถที่จะถักเปียจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้ด้วยนะ ถามน้องบัวได้น้องบัวนี่คือ
ไหนนะจะคืนความฝันนะคะ
ก่อนพี่ฟ้าก็คือมนุษย์นี่แหละ
ใช่ก่อนพี่ฟ้า ผู้ก่อนการก็คือป้านุชของเราเนี่ยเองแต่ถามป้าปุ๊กทำได้ไหมไม่ได้ค่ะ
คือพี่นุชอะทำได้ทำสวยด้วยแต่จะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ข้าวอ่ะ
<laughs> แล้วแต่วันเหมือนทำกับข้าวให้กินอ่ะ วันไหนอารมณ์ดีก็คือทำ
แต่อันนี้ไฟบังคับ
ไฟทอง
ไฟทอง
โอ้โดนแล้วนะเราอ่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอลูก